พี่หงครับ การที่เราไม่รู้ราคาพระเครื่องเลย เราจะโดนกดราคาไหมอะครับ
การที่เราไม่รู้เรื่องราคาพระเลย เราจะโดนกดราคาไหมแน่นอนว่าอะไรที่เราไม่รู้อะครับแน่นอนว่าเราต้องโดนเขาเอาเปรียบอยู่แล้วถ้าเราเอาตามหลักความเป็นจริงนะแต่การที่เราไม่รู้เนี่ยยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราก็รู้ได้นี่ครับเออเราก็สามารถศึกษาค้นคว้าทำความรู้ไปก่อนว่าเฮ้ยพระที่เรามีเนี่ยมันราคาประมาณไหนพระที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถเช็คเว็บได้นี่ครับเว็บก็มีตั้งหลายเว็บแต่การที่เราไปเช็คเว็บเนี่ยเราก็อาจจะรู้ราคาที่คร่าวๆบางทีเราไปเช็คเนี่ยนะเราก็ต้องดูปีพศด้วยบางทีเราไปเช็คปีพศนั้นอาจจะเป็นปีสองห้าหกศูนย์ซึ่งปัจจุบันสองห้าหกแปดบางทีราคาพระอาจจะแพงกว่านั้นหรือบางทีอาจจะถูกกว่าในอดีตก็มีนะครับในบางเกจิเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ว่าราคาพระที่เรามีเนี่ยมันราคาประมาณไหนเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้าเจอคนดีก็ดีไปแต่ถ้าเจอคนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับแน่นอนว่าคุณโดนกดราคาแน่นอนอันนี้ผมตอบตามความจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เอาแบบโลกสวยเอาตามหลักความเป็นจริงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้แล้วก็จะได้เป็นเกราะป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
พี่หงครับถ้าผมอยากรู้เรื่องพระแต่ผมขี้เกียจอ่านอะผมจะดูที่ไหนได้บ้างอะครับ
ครับ โอ้ถ้าขี้เกียจอ่านก็ search เลยครับช่องวังพระเครื่องครับ TikTok YouTube Facebook นะครับพิมพ์คำว่าวังพระเครื่องคุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องอีกเยอะเลยครับ